สองคนสองคนอยู่เหมือนเดิมแต่เสียงเดียวใส่หมวกโกเบมาวันนี้ หรือหมวก Sany นะครับลูกพี่กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับกับโหมดการทำงานนะครับเมื่อกี้ก็คุยกับพี่กิตแล้ว นะครับให้ใช้โหมด S นะครับเร่งแปดนะครับมาดูความเร็วของเจ้า Sany เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี นะครับ
เร่งยัง
นี่เร่งแล้วครับผมโหมดนี้ครับคุยกับพี่กิตแล้วนะครับมาดูกันนะครับนี่ตอนนี้เริ่มแล้วครับกินข้าวอิ่มแล้ว รถก็จะแรงไปด้วยบาดเนี่ยนะครับมาดูกันครับกับโหมดนี้นะครับ โหมดการทำงานที่ว่าประจำนะครับเนาะแต่ก็ไม่ได้เคยรีวิวให้ชมสักทีนะครับกับโหมดนี้ นะครับ รถคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ Sany เนาะหรือเป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับหกสูบนะครับนี่ ส่วน roller ก็ข้างล่างมีเจ็ดนะครับข้างบนสองนะครับ ไปแท็กแปดสิบเซนเนาะบุกี้ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรนะครับเครื่องยนต์หกสูบ Direct Injection นะครับนี่ ปั๊ม เค สาม วี นะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบตันนิดๆนะครับ ประมาณเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่ก็รอมาดูกันครับผมกับโหมด H นะครับโหมดตัว S เนาะ S สิงคโปร์เร่งแปดนะครับ แต่ตอนนี้ลีลาลีลาเยอะจริงกินข้าวอิ่มเนี่ย ลูกพี่เนี่ย กับงานถมสระนะครับถมสระเนาะถมสระเก่าปลูกต้นท่อมนะครับ สระสี่ลูกห้าลูกเนาะนะครับเออ คอยชมครับผมนะครับกับอาจารย์กิตนะครับ รถคู่ใจนะครับนี่ เอา มาบาเดกินข้าวอิ่มแล้วก็ลุยตัวบาเด เอาครับมาดูครับมาดูรุ่นนี้ทำไมคนชอบจังนะครับเท่าแก่ถึงรักจัง นะครับก็เนี้ย ราคาก็อยู่ประมาณ สามจุดห้า ล้านนะครับเท่าแก่บอกนะครับคันนี้นี่ มาดูครับบาทเนี่ย กินข้าวอิ่มๆดากลายหมดแล้วนะครับเจอแต่สวนปาล์มเนาะคันนี้เนี่ยนี่ เล่นตมด้วยเล่นขี้ด้วยครับดูกันไป ไปอยู่มุมนู้นไปพี่น้อง มุมนู้นไป นู่นไป เราไปอยู่นู่นไป เดินไปฝั่งนู้นไป เดี๋ยวเราไปอยู่ฝั่งนู้นกันครับพี่น้อง นะครับฝั่งข้างหน้าเลย เดิน เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนี้ครับ โอ้ บอ โอ้บ้านหลังนี้คุ้นๆแล้วครับ คุ้นๆแล้วคุ้นๆแล้วบ้านเราเพิ่งสร้างใหม่ข้างหน้านะครับ อืมคุ้นๆแล้วคุ้นๆแล้วทางไปแฮปปี้ โอ้เขตแดนเนี่ยที่ต้องถมมาทำเป็นร่องเนี่ย โอ้ เนี่ยครับอ๋อแนวเนี่ย ไม่มีปลาเนาะเนี่ย ไม่มีปลาเนี่ยแนว แนวที่ว่าขุดร่องนะครับเนี่ยดูกี่เมตรสี่เมตรครับพี่น้องสอง สามสี่เมตรครับกว้างสี่เมตรแนว เอา มาอยู่ฝั่งนี้ตัวบัดเนี่ย เบิ่งกันตัวพี่น้องเพิ่นเฮ็ดจังไดบัดเนี่ยเนี่ยครับแนวต้องทำตามแนวเนาะแนวมาให้มาตรงเนี่ย แต่งมาด้วย โอ้ จานกิจสุดๆเลย เอาครับมาชมความเร็วนะครับของเจ้า Sany Sy สองศูนย์ห้ากัน C มุมนี้กันนะครับ โอ้ กินเขาอิ่มมันเร็วเป็นเร็วเลยรถ โอ้ เอา ถมมาด้วยขุดล่องมาด้วยพี่น้อง เดี๋ยวค่อยแต่งพี่กิตบอก ลอกมาครับ สาวๆไป โอ้ นี่ครับความเร็ว นะครับตอนนี้กำลังใช้โหมด S นะครับเร่งแปดอยู่นะครับนี่ ทำที่ไหนลูกค้าก็ติดใจนะครับ โอ้ กันน้ำแล้ววะ หรือจังได เนี่ยก็แต่งมาด้วยเลย โอ้ เนี่ยครับทางเข้ามาเมื่อกี้ป่าพี่น้อง ดูครับ โอ้ความเร็วเนี่ยสุดๆอีหลีตัวนี้ โอ้ กินข้าวอิ่มกินเจอข้าวเหนียวไก่เข้าไปเด็ดรถเร็วเลยตัวนี้ โอ้ นี่ครับดูครับความเร็วนะครับพี่น้อง ทางงานแบบนี้งานชอบ Sany เลยพี่น้องน้ำมันก็ไม่ต้องบอกประหยัดด้วยครับคันนี้ประหยัดประหยัด นะครับ น้ำมันที่ใช้ก็เป็น บี สิบ นะครับนี่สต็อกเต็มถังตลอดครับคันนี้ นี่ วัดเวียงวัดเวียง นี่ ทำงานไม่มีหยุดจริงนะครับถ้าฝนไม่ตกพี่กิตบอกเลยทำงานต่อเนื่องครับพี่น้อง แต่ถ้าฝนตกเอามาเลยชั่วโมงสองชั่วโมงพอ ไม่เอาเยอะครับ นี่ ดูครับความเร็วของเขานะครับ อืม แต่งเกลามาด้วยนะครับ โอ้ ปาดแล้วปาดหน้าเค้กแล้ว เจอเหนียวไก่เข้าไปรถเร็วฟุดฟัดฟุดฟัดเลยพี่น้อง เสียดายปลาบ่มี โอ้ เหนียวไก่ทำเรื่องเลยพี่น้อง จากมาเมื่อกี้ช้าๆนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มเร็วแล้วเร็วฟุดฟัดฟุดฟัดแล้ว ใกล้เลิกงานด้วยไหม มากับอาจารย์เลนู่น เสียเลครับเสียเลอยู่นู่นเสียเล นี่มากับครูบาครับวันนี้ โอ้ ก็อยู่กันแบบนี้แหละพี่น้องเป็นพี่เป็นน้องไปไหนไปไหนนะครับลูกพี่โชคดีนะวันนี้เหมือนรู้ว่าผมเข้าไปเมืองนะครับเข้าไปในเมืองเนาะในบ้านดอนนะครับ โทรรัดในเลยพอดีเลยเลยซื้อข้าวเหนียวไก่มาฝากนะครับนี่ ถือว่าเร็วนะครับสำหรับผมนะครับขนาดแกไม่ได้ใช้โหมดตัว H นะครับตัวเร็วสุดเนาะ นี่ ขนาดโหมดโหมด H เร่งแปดยังอยู่ประมาณนี้นะพี่น้องโอ้ยเครียดเครียดเครียด อืม เร็วฟืดฟาดเลย พอมาพอมาน้ำจืดมุ้งกีไม่เป็นสนิมเลยพี่น้อง เนี่ยสังเกตมุ้งกีครับมาเล่นน้ำจืดเนี่ย อ๋อ อ๋อนี่คือสเต็ปการทำงานครับเนี่ยบล็อกน้ำไปเรื่อยๆนะครับเนาะ โอ้ เทคนิคเหลือไรครับอาจารย์กิตนะครับเนี่ยบล็อกน้ำไปเรื่อยๆนะค่อยๆไล่ไปทีเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเนาะนะครับ โอ้โห จับจ้วงจับจ้วงเลย ปาด โอ้แกถมได้ไงเนาะเนี่ยครับเป็นสระคูเก่าพี่น้องสี่ลูกแกพี่กิตแกบอก เนี่ยรอยรอยน้ำเก่านะครับไอ้ตะไคร่ไอ้พวกไอ้ ไอ้เขียวๆนั่นนะยังอยู่อยู่นะแสดงว่าแกถมไปยังไงผมยังงงอยู่เนี่ย แกบอกว่าใช้ดินตรงนี้นะพี่น้องถม งานไม่มีหยุดเลยของพี่กิต นะครับ โอ้เร็วครับเร็วฟืดฟาดมาก นี่ ใช้ดีนะพี่กิตบอกนะครับทั้งเฒ่าแก่ทั้งคนขับด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าแกเพิ่งใช้คันนี้เนาะพี่กิตใช้คันนี้คันเก่ารุ่นนี้มาแล้วเนาะ นะครับรถใหม่มาแกก็จับคันใหม่ต่อนะครับ อืมคันนั้นก็ใช้มาห้าปีหกปีแล้วครับยังดีเลยนะครับแต่ว่าต้องให้เสียสละให้คนขับใหม่นะครับพี่กิตก็ต้องมาขับคันนี้นะครับคันใหม่กว่าเดิมนะครับนี่ control นี่เบามากนะครับเบา ใช้คำว่าเบาเลยขับได้สบายนะครับสังเกตมือพี่กิตนะฮะนะครับ นี่ ฟันก็เริ่มหายไปแล้วครับ ฟันเนี่ย อ๋อเปลี่ยนฟันด้วยครับพี่น้อง เปลี่ยนฟันแล้วครับ อ๋อ เป็นแค่วก็ตายแล้วพี่น้อง ตรงกลางยังไม่เปลี่ยน ด้านข้างสองอันเปลี่ยนแล้วนะครับนน โอ้ยมาขุดดินแถวนี้พี่น้องเนี่ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วครับนน อ๋อเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเห็นแล้วครับนน เปลี่ยนฟันให้เข้ากับงานครับอืม นี่ ลืมสังเกตเนี่ยครับ ว่าแล้วทำไมฟันไม่เท่ากัน ครั้งก่อนยัง เหมือนกันอยู่นี่ครับ งานสมสาเก่าลอกคลองไม่ใช่ลอกคลองนะครับแต่งร่องขุดร่องไปด้วยเนาะนะครับนี่ งานป่าปามครับ เสียเลก็ถ่ายรูปอย่างเดียวแล้ว นี่ครับความไวครับดูเอานะพี่น้อง นี่คือความไวของเขานะครับนี่ ทำงานคล่องตัวครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ไม่ได้อวยนะครับถามคนขับแล้วนะครับสัมภาษณ์คนขับแล้ว คนขับบอกแล้วนะครับว่าดีนะครับใช้ดีอยู่นะครับ พี่กิตแค่บอกว่าขอแค่สลักทำมาดีๆกับสีแค่นั้นทุกอย่างลงตัวหมดครับสำหรับ Sany คันนี้เนาะนะครับมันติดสลักอย่างเดียวมันหลวมเร็วนะครับพี่กิตบอก นะครับกับสี นอกนั้นดีหมดครับพี่กิต ได้หมดครับขับได้หมดนะครับบอกว่าดีนะเอา นี่ ฟุตฟัดฟุตฟัดครับใกล้เลิกงานแล้วพี่น้อง ได้เหนียวไก่เข้าไปนะครับเหนียวไก่เป็นเรื่องเนาะ นี่ ไวชิดจ้าดครับไม่มี speed ไม่มีเร่งนะครับ อย่ายาวไปลูกพี่อยากดูตอนถมสระตรงนี้นะพี่น้องไม่รู้ใครจะเลิกตอนไหนเนี่ย นี่ เนี่ยครับก็พามาชมนะครับ กับโหมด H นะครับเร่งแปดนะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ต้าแมคโครเมืองด้วยเนาะนะครับมากับทีมงานนะครับมากับจานเลวันนี้นะครับ เอาแล้วชมกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ นี่ จวงจวงจวง โอ้ เหนียวไก่เป็นเหตุ